หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า สกาวาทีถามว่า แผ่นดินเป็นกรรมวิบากหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า แผ่นดินตั้งอยู่ด้วยดีก่อน สัตว์ทั้งหลายจึงบังเกิดขึ้นในภายหลังหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า วิบากบังเกิดขึ้นก่อน สัตว์ทั้งหลายทำกรรมเพื่อได้วิบากในภายหลังหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก สกาวาทีถามว่า แผ่นดินเป็นกรรมวิบากของสัตว์ทั้งปวงหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า สัตว์ทั้งปวงบริโภคแผ่นดินหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า สัตว์ทั้งปวงบริโภคแผ่นดินหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า บางพวกบริโภคแผ่นดินแล้วปรินิพพานมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า บางพวกไม่ยังกรรมวิบากให้สิ้นไปแล้วปรินิพพานมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด สกาวาทีถามว่า แผ่นดินเป็นกรรมวิบากของสัตว์ผู้จะเป็นจักรพรรดิหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า สัตว์อื่นๆบริโภคแผ่นดินหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า สัตว์อื่นๆบริโภคกรรมวิบากของสัตว์ผู้จะเป็นจักรพรรดิหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า สัตว์อื่นๆบริโภคกรรมวิบากของสัตว์ผู้จะเป็นจักรพรรดิหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า สัตว์อื่นๆบริโภคผัสสะ เวทนา สัญญา เจตนา จิต ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา ของสัตว์ผู้จะเป็นจักรพรรดิหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ปรวาทีถามว่าไม่พึงกล่าวว่าแผ่นดินเป็นกรรมวิบากหรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่า กรรมที่ยังสัตว์ให้เป็นไปพร้อมเพื่อความเป็นใหญ่ กรรมที่ยังสัตว์ให้เป็นไปพร้อมเพื่อความเป็นเจ้าเป็นใหญ่ มีอยู่มิใช่หรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีกล่าวว่า หากว่ากรรมที่ยังสัตว์ให้เป็นไปพร้อมเพื่อความเป็นใหญ่ กรรมที่ยังสัตว์ให้เป็นไปพร้อมเพื่อความเป็นเจ้าเป็นใหญ่มีอยู่ ด้วยเหตุนั้นนะ ท่านจึงต้องกล่าวว่า แผ่นดินเป็นกรรมวิบาก ปฐวีกัมมวิปาโกติกถา จบ